Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what.
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ทำให้เราพบกัน เจอกันที่ ห้องสมุดเห็นคนนี้เดินผ่านมาเอ๊ะปิ๊งนะครับเพราะเขาเป็นคนน่ารักก็เลยเข้าไปลองคุยดูนะครับเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับและที่สำคัญก็คือต้นปาล์มเนี่ยรักในพระเจ้าตอนนี้เราก็ไปโบสถ์กันทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้เรามาพบกัน
If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you.
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้นะคะ ตอนนั้นเป็นงานของสภามหาวิทยาลัยนะคะ หางตาคือเจอเขาแวบหนึ่งก็เอ๊ะทำไมคนนี้แบบน่ารักดีนะ เป็นการเป็นงานดีเห็นเขาช่วยเหลืองานแบบเหมือนตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอกันอีกทีที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เดินไปพอไปเจอกันปุ๊บได้มีโอกาสได้คุยกันนะคะ ผ่าน Facebook
I'd spend 10,000 hours.
ช่วงเป็นนิสิตฝึกสอนแล้วนะคะ ก็ได้เข้มที่แบบคอยดูแลช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ คอยไปรับไปส่งคอยดูแลว่าปาล์มขาดอะไรไหม ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอยช่วยเหลือตลอด
10,000 hours or the
หลังจากนี้นะครับพยายามจะสัญญาว่าจะดูแลเป็นอย่างดีให้ต้นปาล์มดูที่การกระทำของผมละกันนะครับพยายามสม่ำเสมอนะครับจะรักษาความดีเหมือนดั่งเกลือคนเรานะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับก็จะพยายามมีข้อเสียให้น้อยที่สุดนะครับสิ่งไหนไม่ดีก็จะปรับปรุงตัวเองปรับเข้าหากัน
In the bed, everything in between.
สำหรับความประทับใจที่มีในตัวว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ เขาก็จะดีกับทุกคนและเขาก็ไม่เคยคิดร้ายกับคนอื่น เขาจะคอยปรับทัศนคติของปาล์มนะคะ เวลาแบบเรารู้สึกว่าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยเป็นกำลังใจ คอยบอกตลอดว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่เคยบกพร่องเลย เขาก็จะคอยดูแลตลอดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาสอบรับราชการครูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา เราต้องสู้ไปด้วยกันนะ สอบติดไม่ติดไม่เป็นไร แต่ขอวันนี้เราทำให้ดีที่สุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอยบอกตลอด ประกาศผลสอบมาปรากฏว่าติดทั้งสองคนนะคะ ส่วนปาล์มก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มีเข้มอยู่ข้างๆ
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the
ต้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงนำให้เรามาพบกันนะครับในวันนี้มารักกันดูแลกันส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันให้ดีๆขึ้นไปเราจะพยายามดูแลต้นปาล์มรักต้นปาล์มนะครับรักครอบครัวต้นปาล์มและต้นปาล์มก็รักครอบครัวของเข้มเหมือนกันนะครับ
We can go? No one will know.
ต่อจากนี้ไปนะคะเราก็ได้ใช้ชีวิตไม่ได้เป็นแฟนกันแค่อย่างเดียวนะคะก็จะเป็นเหมือนพระเจ้าบอกไว้ว่าเราก็คือคู่อุปถัมภ์พระเจ้าส่งเข้มมาให้ปาล์มเนาะปาล์มก็จะดูแลรักนี้นะคะก็จะดูแลให้ดีที่สุดแต่ปาล์มจะไม่สัญญาว่าปาล์มจะรักเข้มมากแค่ไหนแต่ทุกๆวันที่เรายังมีกันอยู่หรือว่าอยู่ด้วยกันนะคะเราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันเนาะอะไรที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆปาล์มเชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราและจะทำให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นให้เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันและที่สำคัญคือปาล์มอยากให้เข้มรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระเจ้าจะดูแลเราทุกคนดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวของเรา
Is it the look in your eyes, or is it this
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมาด้วยกันนะคะบางทีมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบปามเชื่อว่าพระเจ้าจะนำทางชีวิตของเราต่อไปไม่ว่าเราจะเผชิญอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะที่มี ว่าที่เจ้าบ่าวอยู่ข้างๆในวันนี้นะคะแล้วก็ตลอดไปค่ะ
Let's just run, girl. If we wake up and you